สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกบุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดอะแนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้ที่เราจะนำมาพูดคุยกันนะคะ คือมะขามป้อมเป็นมากกว่าวิตามินซีธรรมชาติ โอ้จารุณีเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบรับประทาน มะขามป้อมมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนชอบเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะว่าเรียนเด็กๆนี่ก็อยู่บนต้นมะดันอยู่บนต้นมะขามอะไรแบบนี้ชอบนะคะก็จะชอบมะขามป้อมไปด้วยแต่ว่าปัจจุบันนี้วิตามินซีจากมะขามป้อมมาอยู่ในแคปซูลแล้วค่ะ อยู่ในแคปซูลไทยทำเนี่ยค่ะ คงต้องเริ่มมาจากว่าถามดร.ยุ้ยก่อนนะคะว่าแรงบันดาลใจของดร.ยุ้ยที่นำ วิตามินซีจากธรรมชาติมะขามป้อมมาใส่แคปซูลเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
คือมันมีวิชาหนึ่งที่ยุ้ยต้องสอนอยู่แล้วในสอนนักศึกษาอยู่แล้วก็คือ
ค่ะ
สมุนไพรไทยกับการชะลอวัย แล้วมะขามป้อมมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องสอน อย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เนี่ย พอเราสอนมันก็จะมีเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องของ ตัวสังเคราะห์แล้วก็ตัวธรรมชาติ คราวนี้วิตามินซีจากธรรมชาติค่ะในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีสารอื่นๆอยู่ในองค์ประกอบสมมติว่าพี่เปิ้ลหยิบมะขามป้อมมาเนี่ยมันจะมีตัวไฟโตนิวเทรียนหรือว่าสารเคมีในพืชอยู่เยอะมากและมีวิตามินซีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จึงต้องสกัดใช่ไหมคะเอาส่วนที่เป็นวิตามินซี
ซึ่ง ใช่ ก็ ของเราก็
เดี๋ยวขอโทษนะคะดร.คะ ถามนิดนะคะว่าถ้าเรากินมะขามป้อมที่ลูกสวยๆอ้วนๆเนี่ย
ใช่
สดๆเนี่ยค่ะเราจะได้ฤทธิ์หรือได้ประโยชน์เท่ากับการ
ค่ะ
ทานสารสกัดมะขามป้อมไหมคะวิตามินซีธรรมชาตินะคะ
ส่วนหนึ่งยุ้ยว่าอาจน่าจะเท่านะแต่ว่าเราอาจจะต้องกินในปริมาณที่เยอะ
เป็นเข่ง <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะดร.
เยอะเยอะขึ้นก็เลยเป็นเหตุให้มันต้องถูกสกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในธรรมชาติมีสารอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบซึ่งมันจะเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันซึ่งสารสังเคราะห์ไม่มีเขาบอกว่ายุ้ยสอนนักศึกษาบอกว่ามันมีประโยคนึงเขาบอกว่า God made is better than man made แปลว่า ธรรมชาติเนี่ยให้สิ่งอัศจรรย์อยู่แล้วคอนเซปต์นี้ก็เลยไปถึงเรื่องของการกิน
ก็อย่างประมาณว่าอย่างที่คนเขาโปรโมทการกิน
ผลไม้อะไร
whole food นะคะ
ใช่
หมายถึงว่าการกินผักผลไม้ที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอย่างที่เขาเรียกกันว่าอาหารต้นทางคือ
อืม
ยังดูออกว่าเรากินอะไรไม่ใช่แปลงจนเราแบบหยิบขึ้นมาแล้วเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในเรื่องของอาหารเอง
ไม่รู้แล้วว่ามาจากไหนยังไงค่ะ ค่ะ
ก็มีนักวิทยาศาสตร์อยู่ท่านหนึ่งค่ะ ชื่อดร.อัลเบิร์ต เจอกรีค่ะ เป็นนัก วิทยาศาสตร์ชาวฮังการีค่ะ ท่านได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบ วิตามินซีค่ะ ดร.อัลเบิร์ตมี คำกล่าวของท่านที่เป็นอมตะและน่าสนใจ ท่านบอกว่าวิตามินซีจะไม่สามารถออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพได้ถ้าขาดสารตัวหนึ่งชื่อท่านยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าวิตามิน P ตัว P people
ฮะ
เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย
โอ้ย มีเรื่องน่าสนใจมาอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ดร.คะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ คือ มันคืออะไรคะสารวิตามินพีอ๋อแล้วเราจะหาจากที่ไหนมากินได้อธิบายด่วนค่ะ
ค่ะมันอยู่ในมะขามป้อมอยู่แล้ว ตอนหลังนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังก็มาต่อยอดว่า
เหรอ ค่ะ
สารที่ดร.อัลเบิร์ตเรียกว่าวิตามิน P ก็คือสารตระกูลโพลีฟีนอลซึ่งมีอยู่ในผลไม้หลายชนิดรวมทั้งมะขามป้อมด้วยค่ะ
โพลีฟีนอล
ใช่เป็นตระกูลโพลีฟีนอลอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ากินวิตามินซีสังเคราะห์เราก็จะได้วิตามินซีแต่ถ้าเรากินสารสกัดมะขามป้อมเนี่ยเราจะได้วิตามินซีและกลุ่มโพลีฟีนอลที่อยู่ในมะขามป้อมซึ่ง ออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่หลากหลายทางเราก็เลยเลือกเอาสารสกัดมะขามป้อม มาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหใจชื้นเลยนะคะรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งสำหรับตัวเองนะคะคือถูกตัดทอนซิลไปตั้งแต่อายุ 16-17 นะคะทอนซิลจะอยู่ตรงนี้เป็นตัวต่อมที่คอยรับเชื้อ อย่างน้อยก็ป้องกันเป็น
ค่ะเป็นตัวกรองเชื้อ
ตัวกรองเชื้อสมมติว่ามีคนเป็นหวัดมาปุ๊บตัวนี้เขาจะแบบดูแลเราก่อนเขากักไว้แล้วไม่ให้เข้าไปในร่างกายนะคะแต่ตัวเองถูกตัดมาตั้งแต่เด็กๆนะคะก็แบบเรียกว่า
ค่ะใช่
หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากดร.ได้กินวิตามินซีธรรมชาติจากมะขามป้อมนี่ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นหวัดแล้วดีใจนะคะสบายใจก็ ทีนี้มะขามป้อม ยังให้ประโยชน์อื่นๆด้านไหนบ้างอีกคะดร.คะ
เดี๋ยวยุ้ยเอาตามตำรับแพทย์แผนไทยมาพูดก่อนได้ไหม
ค่ะแพทย์แผนไทยก็สำคัญนะคะค่ะ
เขาแพทย์แผนไทยเขาบันทึกไว้เพราะว่ามะขามป้อมเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยตัวหนึ่งที่อยู่ในสูตรตรีผลาจำได้ไหม
ตรีผลาค่ะ
แล้ว แล้วตัวมันเองเนี่ยมันมีฤทธิ์ทาง แพทย์แผนไทยอยู่เยอะมากตำรับแพทย์แผนไทยบันทึกเรื่องของหอบหืดภูมิแพ้ป้องกันแผลในกระเพาะลดไข้ลดปวดปกป้องตับจากอันตรายของสารพิษนี่ฝั่งแพทย์แผนไทยก่อนนะ สารเคมีต้านอักเสบป้องกันหัวใจและหลอดเลือดต้านมะเร็งต้านเนื้องอกช่วยให้ผมขึ้นจับโลหะหนัก กลุ่มเหล็กแล้วก็ทองแดงทำให้ความจำดีขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับการรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นโกโนเรีย ปรับสมดุลไขมันน้ำตาลในเลือดช่วยให้ผิวขาวขึ้น
โอ้คุณสมบัติมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมผลไม้จากสวงสวรรค์ค่ะในบรรดาผลไม้ทั้งหมดเนี่ยนะคะมะขามป้อมเป็นผลไม้ที่ให้ปริมาณวิตามินซีสูงโดยปริมาณวิตามินซีถึง 40% มะขามป้อมต่อ1ผลเนี่ยนะคะ ให้ถึง 40% ก็เรียกว่า เท่ากับส้ม2ผล ค่ะมะขามป้อมลูกเดียวเท่านี้เท่ากับส้ม2ผลนะคะวิตามินซีนะคะทีนี้มะขามป้อมมีงานวิจัยตามศาสตร์การแพทย์แผนตะวันตกยังไงบ้างอะคะเมื่อกี้เราฟังแผนไทยไปแล้ว
ค่ะเมื่อกี้แผนไทยอันนี้แผนไทยเมื่อกี้ก็มาจากตำรับยาไทยเลยค่ะว่าตำรับสมุนไพรไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าเป็นของตะวันตกก็ต้องไปดูฝั่งงานวิจัยทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่อยู่ในฐานข้อมูลหลักๆอย่าง Science Direct หรือว่า PubMed คราวนี้เนี่ยงานวิจัยมะขามป้อมที่ตีพิมพ์แล้วก็จะมีฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะต้านไวรัส HIV แก้ไอต้านอักเสบปรับสมดุลความดันโลหิตยับยั้งการก่อกลายพันธุ์ เขาก็เลยเป็นเรื่องของต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระต้านอักเสบต้านการเกิดแผลในกระเพาะ ปรับสมดุลน้ำตาลและไขมันอันนี้ยุ้ยอ่านแล้วยุ้ยทึ่งมากนะเพราะว่างานวิจัยทางตะวันตกหลายอันเนี่ยไปซ้ำกับที่แพทย์แผนไทยบันทึกไว้โดยไม่ได้วิจัย
อืม
คือเป็นการบันทึกต่อกันมาค่ะก็เป็นเรื่องของการของตะวันตกยังมีอีกค่ะปกป้องตับหัวใจและหลอดเลือดป้องกันตับไตจากอันตรายของสารพิษประมาณ
ค่ะ
80% เนี่ย ไปซ้ำกับที่ภูมิปัญญาไทยและตะวันตกเอามาวิจัยซ้ำทึ่งเนาะ
โอ้โฮ โอ้ทึ่งอะต้องทึ่งจริงๆค่ะเพราะเยอะมากจริงนะคะสรรพคุณและฤทธิ์ของเขาที่ช่วยเราได้เนี่ยนะคะหากคุณผู้ชมสนใจทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยค่ะก็สอบถามเข้ามาได้ที่
ค่ะ ใช่
LINE @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่เลยนะคะแต่เรายังไม่จบนะคะความสำคัญของเรายังอีกเยอะเลยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในเบรก2สักครู่ค่ะ
Top Health Story Tip มะขามป้อม เป็นผลไม้อายุรเวทของอินเดีย หรือที่เราเรียกกันว่า ทิพยโอสถ ศาสนาฮินดูมีความเชื่อว่ามะขามป้อมเป็นต้นไม้ต้นแรกของโลก เป็นพระแม่ธรณี ผู้หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ ด้วยผลอมลาอันทรงคุณค่าทางโภชนาการ และเป็นยาอายุวัฒนะของฮินดู